สวัสดีจ้ามหากาพย์การย้ายห้องวันนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> สภาพในห้องก็สิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยมองข้ามไปได้เด้อความสกปรกอีหยังก็แล้วแต่ก็ได้ <laughs> มาพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะสิพาทุกคนมาเมียนห้องค่ะพี่น้องสิขึ้นไปชั้น7แล้วโอ้ยพี่น้องคะเสื้อผ้าจักข่อยขนมาหยังจากบุรีรัมย์นะคะขนมาก็บ่ได้ใส่พี่น้องค่ะใส่แต่โตเดิมๆเพราะว่าอันบ่ได้ไปเที่ยวไปหยังเนาะพี่น้องค่ะปกติเสื้อผ้าพ่อก็สิเป็นพวกสายปาตงปาร์ตี้อีหยังแบบนั้นพอมานี่ก็คือว่าบ่ฮู้บ่อยากไปปาร์ตี้แม่พี่น้องคะก็เลยบ่มีความรู้สึกนั่นเนาะค่ะเนาะจริงๆเนี่ยพ่อเก็บกระเป๋าไว้แต่เมื่อคืนแล้วเด้พี่น้องคะแต่ก็เหลือไว้แค่ว่าชุดที่ต้องใส่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็เก็บใส่ลังแป๊บเดียวค่ะขึ้นไปชั้น7สามีก็มีหน้าที่เอาของไปวางไว้หน้าลิฟต์พี่น้องกระปอกกระเป๋าอีหยังกระดอกกระไดโอ้ยพี่น้องอะระนุงตุงเนงอยู่อะพ่อยก็มีหน้าที่มาเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็สิเป็นเฮ็ดง่ายๆเอาเมนูที่ได้ก่อนแล้วก็ไม่ต้องเป็นเมนูยุ่งยากเลยค่ะวันนี้นะคะพี่น้องคะผัดมาม่าค่ะทุกคนเพราะว่าพลอยเนี่ยเก็บเครื่องปรุงเนี่ยลงถุงหมดแล้วนะคะวันนี้ก็เลยได้มาแกะคืนพี่น้องคะแกะกับแป๊บเดียวเราพี่น้องเพราะว่าเมนูวันนี้ทำไม่ต้องอะไรมากนะคะมีอะไรก็กินกันไปก่อนค่ะทุกคนจริงๆเนี่ยมีเนื้อสัตว์ด้วยนะคะแต่ว่าพลอยก็ว่าอุ้ยเฮ็ดอีหยังที่มันง่ายๆแหละบ่ต้องอีหยังมากมายพลอยก็เลยเฮ็ดผัดมาม่าหมูสับนะคะทุกคน คุณเจนะคะก็มีหน้าที่เก็บของเก็บหยังพี่น้องคะส่วนพลอยก็เป็นแม่ครัวค่ะทุกคน <laughs> ครัวตามมีตามเกิดอีหลีพี่น้องเอ้ยอย่าว่าจังสันจังสี่เนาะค่ะเนาะมีหยังก็เฮ็ดไปเนาะในความรู้สึกของพลอยนั่นก็คือว่ากินข้าวกินน้ำให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะก่อนสิเอาของขึ้นไปแต่ว่าสามีก็คือรีบพี่น้องค่ะฟ้าวคักฟ้าวแน่เอาของขึ้นไปพุ่นละพี่น้องเอ้ยข่อยก็เลยว่าเอาอย่าฟ้าวกินข้าวกินน้ำให้แล้วก่อนแล้วค่อยเอาขึ้นไปนะคะเนาะสามีก็บอกว่างั้นเธอทำกับข้าวเดี๋ยวฉันจะเอาของขึ้นไปพลอยก็โอเคแล้วแต่เจ้าเลยบัดนี้ <laughs> เฮ็ดหยังกันแล้วแต่เจ้าตอนนี้ ตอนนี้พ่อก็มาเป็นแม่ครัวแล้วหนึ่งนะคะรับบทเป็นแม่ครัวก็เลยทำอะไรที่มันง่ายๆบัดนี้พ่อก็เลยโอเคเธอขนของขึ้นไปฉันจะเฮ็ดกับข้าวนะคะพี่น้องคะเฮ็ดกับข้าวไปนำแนมบรรยากาศข้างนอกไปนำนะคะบรรยากาศมื้อนี้ก็ซื้อว่าโอเคอยู่นะคะแดดไม่ค่อยแรงค่ะทุกคน ดีต่อการทำงานบ้านแล้วก็ขนของนั่นนู่นนี่นะคะเพราะว่ามันบ่ค่อยอบอ้าวนะพี่น้องคะบัดนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนอาหารนะคะนี่พี่น้องคะอันตัวอันถุงสีเหลืองนี่แหละค่อยเก็บเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้วก็เอาออกมาคืน <laughs> บ่ทันได้คนไป สามีก็ฟ้าวฟ้าวพี่น้องพ่อยบอกว่าอย่าฟ้าวเอาของขึ้นไปเด้อฉันจะซอยเธอยกขึ้นไปเธอบ่ต้องเฮ็ดคนเดียวนะคะสามีก็บอกไม่เป็นไรพี่น้องค่ะย่างจนหัวซักหัวขวมพี่น้องย่างขึ้นย่างลงตะกอกตะกาคู่ถังกะละมังข่อยว่าข่อยจันยากับเจ้าของแล้วว่าถ้ามาพัทยานี่ข่อยสิบ่สั่งเสื้อผ้าไม่ช็อปออนไลน์พี่น้องค่ะอดบ่ได้คือเก่าก็ได้สั่งคือเก่า <laughs> พี่น้องคะเพราะว่าเสื้อผ้ามันหลายแล้วนะพี่น้องไม่มีอะไรจะใส่เท่ากับมีเต็มตู้ นานๆสั่งค่ะทุกคนเพราะว่าพลอยมีแผนที่จะไปเที่ยวบาหลีค่ะทุกคนค่ะก็เลยว่าสั่งมาไว้ก็ดีนะคะเพราะว่ามีแผนที่จะไปเดือนหน้านะคะทุกคนค่ะมาพี่น้องคะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะนี่พี่น้องคะบรรยากาศเลิศสเป็นแต่เลยเดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็สิมาเมียนห้องอันนี้นะคะทุกคนคะบรรยากาศเนาะก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนพูดถึงเรื่องในห้องนี่จริงๆเนี่ยพลอยไม่ต้องทำก็ได้เด้อพี่น้องคะเพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาอยู่นะคะพลอยกับคุณเจจ่ายค่าทำความสะอาดล่วงหน้าไปแล้วนะคะจริงๆเนี่ยบ่ต้องเฮ็ดความสะอาดซอยเพิ่นก็ได้แต่ว่าเว้าตรงๆเลยก็คือว่าอยากอายพี่น้องเอ้ยนั่นแหละค่ะห้องเพิ่นอันห้องเฮาอยู่เนาะเฮาก็ต้องเฮ็ดซอยเพิ่นแน่จักหน่อยนึงรักษาความสะอาดค่ะต่อให้มีแม่บ้านเขามาซอยเฮ็ดจังซี่ถ้าเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็สิว่าโอ้ยเนาะผู้จบผู้งามเนาะคือจะแม่นสกปรกแท้ <laughs> พี่น้องคนบ่อยากแบบนั้นเด้คือจังเฮ็ดสกปรกอันโซโครกม่อมแม่มเทละสูเขาก็สิว่าตามหลังเฮาเฮาบ่อยากให้เขาว่าได้นะคะสวยแต่รูปจูบไม่หอมนะคะก็สิว่าอีกละพี่น้องค่ะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็อีหลีนะคะบ่ทันได้อาบน้ำพี่น้องเอ้ยลุกขึ้นมากับพี่น้องนี่แหละเฮ็ดงานก่อนเลยพี่น้องคะแต่ว่าสามีก็อาบไปแล้วนะคะเรียบร้อยแต่ว่าพ่อนี่ตื่นขึ้นมาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะคะไหนจะเฮ็ดความสะอาดนั่นนู่นนี่เนาะว่าเหงื่อมันออกพี่น้องก็คือเก่าก็เลยบ่ทันได้อาบน้ำค่ะก็เลยมาทำความสะอาดก่อนนะคะให้มันเรียบร้อยเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องคะในห้องอีหยังก็ได้กวาดให้มันเบิดนะคะแต่ว่าบ่ได้ถูให้เพิ่นนะคะ ที่นอกที่นอนอันนี้เป็นผ้าปูของพลอยนะคะพลอยซื้อมาจากดูโฮมอันใหม่เลยค่ะทุกคนอันเดียวกันกับที่ซื้อแล้วก็ใช้อยู่ที่บ้านนะคะซื้อมานะพี่น้องก็บ่เคยใส่ของอันคอนโดเพิ่นเลยเด้ค่ะทั้งผ้าห่มทั้งอะไรนะคะผ้าปูด้วยเนาะใช้แต่ว่าที่นอนเขาแล้วก็ topper เขาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอันนี้ของพลอยเด้อค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็เป็น topper นะคะ topper ก็สิมาพับไปเพิ่นเรียบร้อยนะคะเนาะ แล้วก็เมืองอะไรมันสกปรกนะคะมีเส้นผมก็เอาออกนะคะเส้นผมพลอยร่วงหนักมากนะคะทุกคนเพราะว่าพลอยเป็นคนผมยาวแล้วแบบว่าโอ้ยพี่น้องคะนั่นแหละค่ะตามที่นอกที่นอนตามซอกแล้วก็ต้องเอาออกให้เบิร์ดค่ะพี่น้องย่านเขาแบบว่าเอ้ยทำไมแบบไม่รักษาความสะอาดประมาณนั้นค่ะทุกคนด้วยความที่พลอยเป็นคนเกรงใจแล้วก็ขี้อายแม้ทุกคนค่ะอยากอายว่าสันเถาะแต่ก็ดีค่ะพี่น้องคะถือว่าทำความสะอาดช่วยกับพวกพี่ๆแม่บ้านเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิได้ทุนแรงกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิได้เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นห้องอื่นแบบนั้นไปเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องคะช่วยๆกันค่ะของก็โอ้ยพี่น้องคะจุกจิกมาลุงตรงแน่งอยู่ของก็หลายหลายพี่น้องคะ นี่ค่ะเก็บให้มันเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะสามีก็เก็บเครื่องกาแฟเพิ่นนั่นแหละพี่น้องคนมาจากอันบ้านอยู่บุรีรัมย์นั่นแหละจ้ะ ว่าสิซื้อไว้ใส่อยู่บ้านอยู่พี่น้องคะถ้าได้กลับบ้านเนาะก็สิซื้อไว้อีกชุดนึงสามีบอกนะคะว่าจะได้กลับมาอีกบ่ต้องค้นไปค้นมากอันเครื่องเฮ็ดกาแฟนี่ก็ได้อาจจะพอเครื่องกาแฟนี่ก็เป็นหมื่นคือกันได้พี่น้องคะอันแนวอันปั้นเพิ่นน่ะนะแบรนด์อีหยังก็บ่รู้ดอกพี่น้อง พี่น้องคะใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะคะ ของที่อันสามีเพิ่นขนไปเนาะค่ะก็เหลือประมาณนี้แหละพี่น้อง มีเครื่องกรองทำความสะอาดนะคะ เครื่องกรองอากาศ แล้วก็มีพวกของเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคน แล้วก็เป็นของเบ็ดเตล็ดอยู่ในห้องน้ำพี่น้องคะนี่ค่ะ ห้องเป็นยังไงบ้างคะทุกคน อันนี้ค่ะ ทุกคนคะพลอยก็พับเก็บให้เพิ่นเรียบร้อยนะคะ ซอยเพิ่นไปพี่น้องคะทั้งซอกทั้งมุมนี่พลอยก็กวาดเบิดเลยค่ะ ฝุ่นเฟินนะคะ ตรงเชลฟ์ทีวีพลอยก็เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดนะคะ ทุกคน หม่องนี้ก็เช็ดเบิดเลยค่ะ ซอยเพิ่นพี่น้องคะนี่ค่ะ พี่น้องก็จะเป็นแบบว่าห้องก็จะน่าอยู่ขึ้นมาเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าเอาของออกเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะนี่พี่น้องคะแนมไปแล้วว่าฝนตกนะคะ ตอนแรกก็แดดเปรี้ยงๆอยู่พี่น้องถ้าเห็นน่ะมื้อเช้าที่พลอยเฮ็ดน่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วว่าฝนตกอ้าวนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะเย็นดีค่ะทุกคนค่ะนี่พี่น้องจริงๆนะคะพลอยมาอยู่พัทยาเนี่ยพลอยก็เว้ากับสามีแหละว่าจะไม่พยายามซื้ออะไรนะคะ แต่ก็ได้ซื้อคือเก่าพี่น้องค่ะนั่นแหละแต่ก็อดบ่ได้มันก็ได้ซื้อของจุกจิกนั่นนู่นนี่มีพี่คนนึงเพิ่นคอมเมนต์มาบอกนะคะว่าอันถ้าพลอยได้กลับบุรีรัมย์นี่คงสิได้เอารถ10ล้อละขนของไปนะคะ เพราะว่าอันมักซื้อของโพด <laughs> แม่นความพี่เพิ่นว่านะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าซื้ออีหยังก็บ่รู้ดอกพี่น้องเอ้ยจุกจิกจุกจิกนะคะก็สิได้อันกลับบ้านก็สิของคือสิเต็มรถนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าพวกไม้ถูไม้หยังก็คือสิบ่เอาไปดอกค่ะก็สิเอาไว้เพิ่นนั่นล่ะอ่ะนี่พี่น้องเก็บของให้เรียบร้อยนะคะ ที่ทำความสะอาดซิงค์นั่นนู่นนี่นะคะน้ำยกน้ำยา อันใดที่มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ตั้งแต่ตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยมันวางไว้ตรงไหนเนี่ยพลอยก็ทำความสะอาด kitchen นะคะ ในครัวเนี่ยให้หมดเลยนะคะ ตรงซิงค์ล้างจาน ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจานชั้น shelf อะไรทุกอย่างพลอยก็ปัดฝุ่นให้เพิ่นเบิดเลยนะอ่ะพี่น้องโบกมือลาจากห้องนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ <laughs> โอ้ยพี่น้องค่ะบ๊ายบายนะคะ คิดฮอดที่นอนอันนี้พี่น้องเพราะว่ามันนุ่มมากๆเลยค่ะ ทุกคนชอบแบรนด์นี้เดี๋ยวกลับบ้านไปเนี่ยจะไปหาซื้อมาพี่น้องจะไปหาร้อนซื้อก่อนนะคะ <laughs> ที่นอนดูดวิญญาณจริงๆนะพี่น้องวางหัวลงนี่หลับปึ๊บเลยพี่น้องคะอ่ะพี่น้องคะเดี๋ยวมื้ออื่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวพลอยจะมาลงคลิปว่าพอย้ายห้องแล้วก็ไปพาทุกคนไปจัดห้องนะคะ ใน EP ต่อไปเพราะว่า EP นี้เวลาไม่เพียงพอพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิว่า EP หน้าเดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปชมห้องใหม่แล้วก็ไปจัดห้องของนั่นนู่นนี่เด้อพี่น้องคะ EP นี้พลอยก็ต้องขอบคุณหลายๆสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ชื่นชอบนะพี่น้องคะผู้ใดมาคลิปนี้คุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยกับคุณเจในการทำคลิปด้วยนะคะ ให้พลอยได้อยู่หน้าจอทุกคนไปนานๆเด้อแม่เด้อสำหรับ EP นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ห้องใหม่ที่ EP หน้าค่ะทุกคนสำหรับ EP นี้บ๊ายบายจ้า บุยบุยจุ๊บจุ๊บ